สวัสดีครับวันนี้เกมบริผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับได้มาแล้วครับข่าวสารของกาชาฉลองวันคริสต์มาสครับมาแล้วตัวละครใหม่3ตัวเนาะซึ่งตัวละครของคริสต์มาสครับทุกปีนะครับจะเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ skill สวยงามและก็เก่งมากๆนะครับ ซึ่งปีนี้ตัวละครของวันคริสต์มาสก็คือ3ตัวละครนี้ครับลิลูกะโมโมะครับและก็ลันเงียวคูนะครับ ซึ่งโมโมะนั้นผมค่อนข้างจะถูกใจมากๆเพราะโมโมะในปัจจุบันนะตัวละครของโมโมะมีร่างค่อนข้างจะน้อยมากๆครับรู้สึกว่าจะประมาณ4ร่างนะครับมีแค่4ร่างเนาะ แล้วร่างล่าสุดก็คือร่างที่เป็นเนื้อเรื่องพิเศษครับที่เป็นร่างของโมโมะถือหอก ก็ออกมาได้ประมาณเกือบจะ2ปีแล้วก็นานแล้วเนาะและนี่คือโมโมะร่างใหม่ครับซึ่ง ค่อนข้างจะดีใจมากๆที่โมโมะร่างใหม่มาสักที ซึ่งกาชานี่ครับจะมาในวันที่16นะครับวันที่16บ่าย2โมง ซึ่งก็จะมีกาชาเดี่ยวกาชารวมก่อนกาชารวมของลิลูกะโมโมะแล้วก็ลันเงียวคูนะครับ และกาชาเดี่ยวของโมโมะกาชาเดี่ยวของลันเงียวคูกาชาเดี่ยวของลิลูกะนะครับ โอเคมาเริ่มจากกาชารวมครับ กาชารวมนั้นจะมาในวันที่16นะครับ16บ่าย2โมงถึงวันที่27นะครับ โอ้อยู่ยาวฮะ16ถึง27เนี่ย สิ้นปีเลยเนาะ ซึ่งกาชานี้ rate ก็คือ 6% นะครับ rate 6% เปิด5ครั้งก็การันตี5ดาว1ตัวเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวละครในกาชานี้ก็มีค่อนข้างจะเยอะมากๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคเรามารีวิวกันเลยครับ ตัวแรกครับอูริวครับอูริวในร่างของภาคฟูบิงเกอร์นะครับอูริวร่างนี้หลักๆก็คือเอาไว้ลงบันทึกสงครามครับดีโคตรๆเลย เพราะตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่จะเพิ่มของ drop คูณคะแนนของอีเวนต์ของบันทึกสงครามนะครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ลงบันทึกสงครามดีมากๆส่วนการเล่นเหรอ skill 3ของอูริวนั้นถ้าหากคุณชาร์จไม่เต็มขั้น2นะจะเป็นการปล่อยไปด้านหน้าถ้าหากชาร์จเต็มขั้น2นั้นจะยิงออกรอบตัวนะครับก็เป็นตัวละครที่ยิงค่อนข้างจะ ไกลใช้ได้แต่วงไม่ค่อยกว้างมากนะครับวงไม่ค่อยกว้างเนาะ ถ้าจะเอาคะแนนเหรอก็ต้องนับรวมที่ว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์ในอีเวนต์ของบันทึกสงคราม งั้นผมขอให้ไปสัก8คะแนนนะครับ8คะแนนครับอูหลิวครับ แล้วต่อไปคืออูคิโอล่า3ปีครับ อูคิโอล่าตัวละครตัวนี้หลักๆก็คือเอาไปลงหอคอยครับเพราะมันจะมีหอคอยอยู่ชั้นหนึ่งที่อูคิโอล่านั้นจะเป็นตัวละครหลักๆครับในการลงเนาะ skill 2ก็คือสามารถ buff โจมตีและ buff เกราะได้ค่อนข้างจะดีมากๆครับ skill 2เนี่ย skill 3ก็ถ้าหากชาร์จเต็มขั้น 2 ก็จะโจมตีทั้งหน้าจอเนาะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมี buff ดีมากๆนะครับแต่การเล่นค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนึงนะเพราะ skill ค่อนข้างจะไม่วงกว้างครับคือ skill 3นั้นต้องชาร์จเต็มขั้น2นะครับถึงจะวงกว้างถ้าหากชาร์จไม่เต็ม skill ก็ไม่ค่อยวงกว้าง1ด้านหน้า2รอบตัวแล้วก็ buff ด้วยแล้วก็3รอบตัวนะครับ ผมขอให้สักประมาณ7คะแนนครับ7คะแนนครับอูคิโอล่าครับ3ปี ต่อไปก็คือโยรุอิจิครับโยรุอิจิตัวละครตัวนี้ skill ค่อนข้างจะไวมากๆเป็นสายตี skill เนาะ skill 2สามารถ buff โจมตีได้ด้วยแต่นอกนั้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะธรรมดานะครับ แล้วก็ skill link skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 14% ลิงค่อนข้างจะดีมากๆนะครับขอให้7คะแนนครับ7คะแนนครับโยรุอิจิครับ ต่อไปก็คืออิจิโกะขาวครับหรือไวอิจิโกะนะครับ ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆ skill 3โจมตีทางหน้าจอก็ถือว่าดีอยู่ส่วน2 ตีด้านหน้าแต่ด้านหน้านั้นวงไม่ค่อยกว้างครับไม่ค่อยกว้างเลยนะ1ก็เป็นการพุ่งไปด้านหน้าผมขอให้แค่6คะแนนครับ6คะแนนครับไว้อิจิโกะครับ ต่อไปคืออาลุงฮาจิครับลุงฮาจินั้นเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกล และก็ skill 2ก็คือสามารถ buff เกราะได้ด้วยลุงค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเนาะแล้วก็มีการ buff เกราะได้ด้วย ผมขอให้สัก 7.5 คะแนนครับ 7.5 คะแนนครับลุงฮาจิครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ2คู่หูคู่หานะครับ2ตัวละครนี้ตัวคู่คู่นี้ เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะสนุกครับพอกด skill 3ปุ๊บจะเป็นการเปลี่ยนตัวลงมาลงเล่นนะครับ แล้วก็ skill link ก็คือถ้าหากเลือดเหลือน้อยพลังโจมตีทั้ง2ด้านจะเพิ่มขึ้น 30% นะครับ เป็น skill link ที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ยากนะครับเพราะต้องเลือดน้อยมากๆประมาณ 10% ครับ skill link ถึงทำงานเนาะ เป็นตัวละครสายตี skill แบบตีไกลที่เล่นค่อนข้างจะยากอยู่แต่เล่นค่อนข้างจะสนุกนะครับผมขอให้สัก7คะแนนครับ7คะแนนครับคู่หูคู่หานี่นะ และก็ต่อไปคือตัวละครของวันคริสต์มาสของปีก่อนครับตัวแรกก็คือ นานาโอจังครับนานาโอจังนั้นเป็นตัวละครสายตี skill แบบระยะไกล skill 2ก็คือสามารถฮิวเลือดได้ด้วย3ทางหน้าจอ2รอบตัวฮิวเลือดและก็1ด้านหน้านะครับ ก็เป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะสวยงามมากๆและก็ตัวละครพวกนี้ที่เป็นตัวละครของเทศกาลนั้นจะสามารถหาจากกาชาเท่านั้นตัวฟรีไม่มีนะครับตัวฟรีจะไม่สามารถหาตัวละครของเทศกาลได้เนาะ จางผมก็ขอให้สัก8คะแนนนะครับเพราะความที่ว่ามันน่าสะสมด้วยและก็ skill สวยงามนะครับ เอาไป8คะแนนครับนาโอจังครับต่อไปคือซุยฟงซุยฟงนั้นเป็นตัวละครที่มีตัวเดียวในเกม เพราะ skill ผู้สังหารของซุยฟงก็คือโจมตีพวกคนแรงขึ้น ซึ่งปัจจุบันตัวละครที่มี skill ผู้สังหารโจมตีคนแรงขึ้นนั้นมีแค่ซุยฟงตัวเดียวที่เป็นสีแดงนะโจมตีคนแรงขึ้นที่เป็นสีแดงมีแค่ซุยฟงตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอให้ไปเลย9คะแนนครับเพราะมันค่อนข้างจะ หายากเนาะมีแค่ซุยฟงตัวเดียวครับที่มี skill ผู้สังหารอย่างนี้เนาะ9คะแนนครับซุยฟงครับ ต่อไปคือเนลครับเนลค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ตีได้วงกว้างนะและก็สวยงามมากๆครับเป็นสายตีไกลนะครับ3หน้าจอ2 1ด้านหน้านะครับก็ขอให้ไป8คะแนนนะครับ8คะแนนครับเนลครับ <coughs> และก็ต่อไปครับคือ3ตัวละครใหม่ครับมาเริ่มตัวแรกเลย ผมยังไม่เห็นค่าพลังนะมาดูพร้อมกันตัวแรกลิลูกะโอ้โหลิลูกะ มีค่าพลังโจมตีของ skill ครับมากถึง802โอ้โหอย่างเยอะเลย802ลิลูกะ แล้วก็รูปภาพเนี่ยน่ารักจังเลยแฮะ <laughs> น่ารักอ่ะเป็นสายคนเนาะ skill ผู้สังหารก็คือโจมตี Hollow แรงขึ้น skill ไม่ตายมีผลของการติดน้ำแข็งได้ด้วย skill link โอ้ลิงค่อนข้างจะดีนะครับคือการลดเวลา cooldown ของ skill ลงไปถึง 14% link skill ดีโคตรๆ แล้วก็ skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill 20%ไม้ตาย 40% เพิ่มฮิตของ skill 1 hit ทำให้ติดน้ำแข็งนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ทำให้ตัวละครที่เป็น Hollow สีม่วง ทำให้ติดน้ำแข็งได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ Hollow สีม่วงจะติดน้ำแข็งได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ น่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะเนี่ย น่าจะเก่งนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างจะคาดหวังด้วยว่า skill มันน่าจะสวยงามมากๆครับลิลูกาครับ10เต็ม10ครับน่าได้มากๆเลย ต่อไปครับลันเงียวคูครับลันเงียวคูนั้นมีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่798 skill ผู้สังหารก็คือโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้น เอสปาด้าแรงขึ้นนั้นเอาไปลงหอคอย quest guild ก็ถือว่าได้อยู่เนาะเป็น skill ผู้สังหารที่ค่อนข้างจะหายากมากๆเนาะในเกมตอนนี้ตัวละครที่มี skill ผู้สังหารในการโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นนั้น มีค่อนข้างจะน้อยนะครับและการใช้ประโยชน์นั้นก็ใช้ประโยชน์ได้น้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆนะเอาไปเล่นใน quest guild ได้แค่บางอาทิตย์หรือไม่ก็หอคอยได้แค่บางชั้นแค่นั้นแหละประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ skill ไม้ตายนั้นมีผลของการติดไฟช็อตนะครับ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้ง 2 ด้าน 20%ไม้ตาย 40%เพิ่มฮิตของ skill 1 hit ทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้น 5 วิ แล้วก็ skill ไม้ตายนั้นจะมีผลของการลดค่าพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย ถือว่าค่อนข้างจะดีเนาะทั้งติดไฟฟ้าแล้วก็มีการลดค่าพลังป้องกันด้วยไม้ตายนะครับ แล้วก็ถ้าหากศัตรูนั้นติดไฟฟ้า ลาเงคุนั้นจะตีแรงขึ้น 20% นะครับ อย่างเช่นศัตรูไม่ติดไฟฟ้าตี 100ศัตรูติดไฟฟ้าตีเข้า 120 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มี skill อาบิใช้งานได้อยู่แต่ skill ผู้สังหารนั้นอาจจะได้ใช้งานน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่น่าสะสมนะครับ ก็เอาไป 10 เต็ม 10 ครับ และก็ต่อไปครับคือโมโมจัง โมโมจังนั้นเป็นสายตี skill เหมือนกันนะครับ มีพลังโจมตีของ skill อยู่ที่ 794 skill ผู้สังหารก็คือโจมตียมทูตแรงขึ้น ถือว่าแจ่มนะ ผู้สังหารดี skill ไม้ตายนั้นมีผลของการติดเลือดไหลนะครับ แล้วก็ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% skill อาบิว้าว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  โมโมจังครับเป็นตัวละครที่สามารถเพิ่ม drop น้ำหอมได้ ในที่สุดครับตัวละครที่เพิ่ม drop น้ำหอมสีฟ้าก็มาแล้วครับ เอ้ยสีแดงสิ เพิ่ม drop น้ำหอมสีแดงนะครับ ได้มาแล้ว โมโมจังนั้นมี skill RB ครับในการเพิ่ม drop น้ำหอมสีแดงเพิ่มขึ้น 5 ขวดนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีทั้ง 2 ด้าน 20%ไม้ตาย 40%เพิ่มฮิตของ skill เพิ่มขึ้น 1 ฮิต แล้วก็ทำให้ติดเลือดไหลนานขึ้น 2 วิ แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดเลือดไหลนั้นจะทำให้มี damage แรงขึ้นถึง 40%นะครับ สมมุติศัตรูไม่ติดเลือดไหลตีเข้า 100 ติดเลือดไหลตีเข้า 140 นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะมี skill RB ที่ดีมากๆ และก็มีการเพิ่ม drop น้ำหอมด้วย โมโมจังเอาไปเลย 20 เต็ม 10 ครับ เพราะมันคือตัวละคร drop น้ำหอม สีแดงตัวละครเดียวในเกมบลีชตอนนี้นะครับ โมโมจัง 20 เต็ม 10 ครับ ต่อไปครับกาชาเดี่ยวของโมโมจังนะครับ กาชาเดี่ยวโมโมนั้นจะมาในวันที่ 27 นะครับ ถึงวันที่ 2 เดือนหน้าเนาะ ตัวละครของกาชาโมโมตัวละครตัวแรกก็คือเทสลาครับ เทสลานั้นเป็นตัวละครที่จุดเด่นๆก็คือ skill 2ครับ skill 2ก็คือการ buff เกราะนะครับ ผมขอให้แค่ 6 คะแนนนะครับ 6 คะแนนครับเทสลาครับ ต่อไปคืออูคิทาเกะอูคิทาเกะตัวละครตัวนี้ skill 2ก็คือการฮิวเลือดเนาะ แล้วก็ skill link ก็คือจะเพิ่ม damage ทั้ง 2 ด้าน 25% นะครับถ้าหากเลือดเต็มนะเน้นย้ำต้องเลือดเต็มเท่านั้นถึงเพิ่ม 25% นะครับ ผมขอให้สัก7คะแนนครับ7คะแนนครับอูคิทาเกะครับ แล้วก็ลูเคียจังลูเคียจังตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับเป็นสายตีไกล skill วงกว้าง skill link ก็ดีเนาะเอาไป9คะแนนครับ9คะแนนครับลูเคียจัง ต่อไปโยรุอิจิโยรุอิจิร่างนี้ค่อนข้างจะดีนะ แต่ skill 1ค่อนข้างจะเป็นปัญหาหน่อยหนึ่งก็คือวงค่อนข้างจะแคบมากๆแต่มันไกลมากๆนะครับก็เป็นละครของวันคริสต์มาส2 ปีก่อนนะครับขอให้ไป9คะแนนนะครับเพราะค่อนข้างจะเก่งแล้วก็น่าสะสมนะครับ9คะแนนครับโยรุอิจิคริสต์มาส แล้วก็โมโมจังครับ20เต็ม10ครับเทพเจ้าของการฟาร์ม น้ำหอมสีแดงนะครับ20เต็ม10แล้วก็กาชาเดี่ยวของลันเงียวคูนะครับ ลันเงียวคูกับป้าอุโนฮานะเนี่ยหน้าตาคล้ายกันเลยฮะ <laughs> หน้าคล้ายกันเลยฮะ กาชาของลันเงียวคูนั้นจะมาในวันที่2ถึงวันที่9เดือนหน้านะครับ ตัวละครในกาชาก็จะมีตัวละครแรกลูบี้ ลูบี้เหรอค่อนข้างจะธรรมดาเนาะขอให้ไปสัก6คะแนนครับลูบี้ครับ แล้วต่อไปคือเคมปาจิเคมปาจิตัวละครตัวนี้ ถ้าผมให้คะแนนเยอะเหรอผมคิดว่านะในปัจจุบันเนี้ยถ้าใครมียูแกรมอะ ใช้ยูแกรมลง PVP ดีกว่าเนาะคือเคมปาจิตัวละครตัวนี้คือตัวละครเอาไว้ลง PVP ที่เก่งมากๆนะครับ โอเคผมขอให้ไป9คะแนนก่อนนะครับ9คะแนนครับเคมปาจิครับ ลง PVP เก่งมากๆครับ skill 2ก็ดีนะจะเป็นการทำ damage รอบตัวนะครับคงอยู่ประมาณ5วิ9คะแนนครับเคมปาจิ แล้วก็อิซเน่อิซเน่นั้นเป็นสายตี skill แบบตีไกล skill 2ก็คือการ buff เกราะเนาะ ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับเอาไปสัก8คะแนนครับ8คะแนนครับอิซเน่ครับต่อไปก็คือป้า อุโนฮานะ ป้าร่างเนี้ยเก่งนะค่อนข้างจะเก่งเลยตีรัวโคตรโคตร skill ไกลมากๆแล้วก็ skill นั้นค่อนข้างจะหลายฮิตมากๆครับ ทำให้มีโอกาสติดเผาไหม้เนี่ยโคตรง่ายเลย ผมขอให้ไป 9.5 คะแนนครับป้าอุโนฮานะครับ 9.5 คะแนน แล้วก็รันเงียคุ 10 เต็ม 10 ครับตัวละครใหม่ และก็กาชาเดี่ยวของลิลูกะนะครับ ผมชอบนะชอบลิลูกะร่างเนี้ยน่ารักชะมัดเลยฮะ กาชาเดี่ยวก็จะมาในวันที่ 9 ครับ ถึงวันที่ 16 นะครับ ตัวละครในกาชาก็จะมีตัวละครตัวแรก ฮิสึกายะโทชิโร่คุงสีม่วงตัวละครตัวนี้สามารถเอาไปลง PVP ก็ได้ ลงด่านก็ได้ แต่ต้องเลือดเต็มนะครับ เพราะ skill link ก็คือจะเพิ่ม damage ของทั้งสองด้านถึง 25% ถ้าหากเลือดเต็มนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้พอเริ่มด่านเริ่มเกมมาจะมี buff เกราะมาให้ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill 2 สามารถ buff เกราะได้เนาะ ถือว่าตัวละครค่อนข้างจะเก่งนะครับ เอาไป 8 คะแนนครับ 8 คะแนนครับ โทชิโร่คุงครับ แล้วก็เทสะเซเงสึเหรอ skill 2 ก็คือจะสามารถปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้าคงอยู่ประมาณ 5 วิ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 14% ลิงก์ดีเนาะเอาไป 7.5 คะแนนครับ 7.5 คะแนนครับ เทสะซังเงสึ ลิสะอีกแล้ว <laughs> เจอลิสะทุกกาชา เกือบทุกกาชาจริงๆ โอเค แม่นางอะเก่ง ลิสะถือว่าเก่ง แต่เห็นหน้าจนเบื่อขอให้สัก 7 คะแนนครับ 7 คะแนนครับลิสะ อันนี้คือส่วนตัวนะ 7 คะแนนครับลิสะ เบื่อ มาบ่อยมาก แล้วก็ต่อไปคือเนมครับ เนมร่างของวันคริสต์มาสนะครับ เนมร่างนี้เป็นสายไฮบริดนะครับ คือจะเล่นตีธรรมดาหรือตี skill ก็ได้ เนมร่างนี้จุดเด่นๆก็คือ skill ไม่ตาย skill ไม่ตายสามารถ buff คืนชีพให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้หนึ่งรอบ ส่วนนอกนั้น skill โจมตีค่อนข้างจะวงแคบมากๆ เป็นสายตีไกลเนาะ แต่ค่อนข้างจะน่าสะสมนะครับ ขอให้สัก 8 8.5 คะแนนครับ 8.5 คะแนนนะครับ เนมครับ แล้วก็ ลิลูกะ ลิลูกะเนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 แต่ผมค่อนข้างจะชอบอวย ส่วนตัวขอให้ไปเลย 20 เต็ม 10 <laughs> อันนี้คือส่วนตัวนะ ผมให้ไปเลย 20 เต็ม 10 <laughs> อยากได้อะลิลูกะ น่ารักชะมัดเลยครับ โอเค กาชาของวันคริสต์มาสปีนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ เป็นกาชาของวันคริสต์มาสที่แต่ละตัวละครในกาชา ทุกกาชาทั้ง 4 กาชาเนี่ย ถือว่าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีตัวละครไหนที่ดูกากๆนะครับ ใช้งานได้หมดทุกตัวนะ และก็ตัวละครหน้าตู้นั้นค่อนข้างจะน่าได้น่าดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับที่กันใต้คลิปนะ สวัสดีครับ